That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ ครับผม ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกม ROV ให้ดูนะครับว่า ไอตัว patch ใหม่เนี่ยมันยังเล่นลื่นไหม มันเล่นเป็นยังไงบ้าง เพราะว่ามีหลายๆคนขอมาเนาะ ก็โอเคครับผม การเล่นครั้งนี้นะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร สิบ เมกไม่ลด speed แล้วก็ จะเล่นผ่านเกม Launcher ครับ ตัวเกม Launcher ก็จะมีตัวนี้ เอาไว้แบบเร่งประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้เราครับ เราจะเลือกแบบเน้นเต็มที่เลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกปรับแต่ละเกมก็ได้ครับผม ผมก็ให้เขาเน้นให้ทุกเกมแล้วกันมา ROV นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจเนาะสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ ตัวนี้ โอ้โห เสียงดังฟังชัดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกมเกมทูลนะครับผมก็เอาไว้คอยเนี่ยครับ บันทึก ถ่ายภาพหน้าจอหรือว่าล็อกการสัมผัสได้ครับ หรือว่าเนี่ยบล็อกการ บล็อกขณะเล่นเกมเนี่ยการโทรการแจ้งเตือนอะไรก็ทำได้ครับ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบ เหมือนอีกแอปหนึ่งครับ เป็นแอป pop-up ให้เราว่าเอ้ยเนี่ยสามารถเปิดมาดูได้นะนี่ ครับผมประมาณนี้เลย ตั้งค่านะครับผม ตั้งค่าทั่วไปมีโหมด frame rate สูงนะครับ เปิดภาพ เอช ดี การแสดงผล Particle ผมปรับสุดหมดนะครับ มาเริ่มกันเลย เป็น patch สงกรานต์นะครับ เป็น patch ที่แบบ หลายๆคนเล่นแล้วตอนแรกๆมันกระตุกเนาะ มันเป็นหน่วงๆยังไงไม่รู้ หลังๆมาก็เออค่อนข้างโอเคหน่อย ก็แน่นอนครับผมตัวนี้ feeling ในการ touch ดีอยู่แล้วครับ Samsung ต้องต้องชมอะครับ เพราะว่า feeling ในการ touch Samsung เนี่ยค่อนข้างที่จะดี การแสดงผลตัวละครนะครับ คมชัดสวยงามครับ ตำแหน่งลำโพงจะอยู่ด้านนี้นะครับ เวลาเล่นก็จะไม่ค่อยบังเท่าไหร่ แต่ว่าต้องต้องระวังนิดนึง เผื่อ นิ้วไปปิดอย่างนี้ก็ไม่ดังละ ดูนะครับโหลดก็โอเคขออนุญาตทบทวนสเปคคร่าวๆแล้วกันเนาะสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ ก็ตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวเปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ เป็นจอความละเอียด Full เอช ดี นะครับจอเป็นจอ Super AMOLED แล้วก็ชนิดหน้าจอจะเป็นจอ Infinity U Display หรือว่า U Cut นั่นเอง สำหรับ CPU ก็จะเป็นของ Exynos เก้าหกหนึ่งศูนย์ ครับเป็นซีรีส์เก้า เป็น Octa-core ความเร็ว สองจุดสาม จี พี ยู ก็จะเป็นของ Mali จี เจ็ดสิบสอง นะครับ ตัวนี้ Ram ให้มา หก นะครับ ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เพิ่ม เอส ดี card ได้ ห้าร้อยสิบสอง จิก แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาเยอะครับ สี่พัน มิลลิแอมป์เป็น Type C รองรับชาร์จเร็วนะครับ สิบห้า วัตต์ ก็คือชาร์จเร็วที่อยู่ในซีรีส์ Note เนาะเพราะว่าถ้าตัวใหม่ๆของซีรีส์ S เขาก็จะ อัพให้เป็นแบบชาร์จ ยี่สิบห้า วัตต์ได้แล้วแต่ว่าต้องไปเปลี่ยนหัว ก็ในซีรีส์ Note ก็ยังเป็น สิบห้า วัตต์เหมือนกันครับผมเป็นตัวชาร์จตัวเดียวกัน เต็มร้อยแล้ว โอเคครับผมเกิดทันเพื่อนๆนะครับ อ่าเข้าป่ากันหมดเลยอ่าไปฝั่งนี้ก็ได้ เดี๋ยว frame rate ผมซูมเป็นจอเล็กให้นะครับผมว่าจะนิ่งได้แค่ไหน แต่จากที่เคยลองเล่นก่อนหน้านี้แล้วมัน ไม่นิ่งเนาะ <laughs> มีแบบ วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างเยอะเลยครับ อ่ามาดูครั้งนี้แล้วกันว่าจะยังไง
Only the righteous will prevail.
อ่าช่วงฟาร์มนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เจอ ยังไม่ได้ออนะครับก็จะประมาณนี้
Victory is for the bold.
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ feeling ในการฟาร์มก็ลื่นไหลดีไม่มีปัญหา อ่าเดี๋ยวผมขอไปอัพเวลก่อนนะครับแป๊บนึง ตอนนี้เราโดนลุกหนักครับเพราะว่ามีคนออก อุ้ยอุ้ยไปไปเจอดงถอยไม่ได้อือหือ เข้าผิดจังหวะครับ กลับไปแก้แค้นครับผมรอบนี้ นี่ ดักเหรอดักเหรอแอบเหรอ ตามครับผม โอ้โหมีล้อสไลด์ด้วยเฮ้ยทำไมเร็วจังเลยวะ มา
Let's fight for a better future.
เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแล้วกัน
Rally to me. Strike!
ก็จากที่ลองเล่นมาแล้วก็สังเกตดูนะครับ frame rate ก็ไม่นิ่งนะ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยร่วงเหมือนก่อนหน้านี้ครับ ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะร่วงลงมาแบบเยอะอยู่ แต่ว่าตอนนี้แค่ ห้าเก้าหกสิบ เองครับ แล้วก็ความลื่นลื่นไหลดีไม่มีปัญหาไม่มีสะดุดครับ นี่ได้ครับผมได้ อู้ถอยสิ ถอยสิ เออ อ่ะ กลับบ้านก่อนเรา กลับไปลุยต่อครับผม นี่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 อย่าเยอะ ได้ไหมได้ไหม อุ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เจ๊สีเขียวนี้ ยิงโคตรแรงเลย มา ช่วยกันหน่อยสิช่วยกันหน่อย ได้ไหมได้ไหมได้นี่ได้ครับผม ได้ต้องถอยด้วย นี่ไปเอาไอ้อ้วนฝั่งนี้ก่อนนะครับแพนด้า นี่ นี่กะจะเจาะอย่างเดียวเลยนะ แหม
Only the righteous will prevail.
ไม่โดนหรอก
Rally to me.
รอดักครับรอดัก มาไหม ไม่มา โอเคไปฟาร์มต่อแล้วกัน ผมสังเกตดูนะครับ frame rate ทำออกมาค่อนข้างดีกว่าก่อนหน้านี้เนาะตอนที่แบบเปิดตัวมาแรกๆครับ patch ละ patch ก่อนหน้านี้ เอามัวแต่โม เพราะว่า patch ก่อนหน้านี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีตึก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 บ้างนะครับอ่ะน็อกเลยครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นเลยแล้วก็ frame rate ค่อนข้างนิ่งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ห้าเก้า หกสิบ ประมาณนี้ครับไม่ได้ร่วงลงมาเกินห้าเก้าเลย ช่วงอช่วงอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ร่วงเกินห้าเก้าเลยครับ ได้ไปครับผม เราต้องมาตลบหลังแพนด้า ไอ้อ้วนชอบ นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
An enemy has been defeated.
เจ๊หัวเขียวเหรอ นี่ได้ครับผมได้เจ๊หัวเขียวเราก็ไม่รอด แลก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 
Only the righteous will prevail.
นี่
Defeated an enemy.
Shall rise again.
An ally has been defeated.
Let's fight for a better future.
ครับผมประมาณนี้เลยครับ ค่อนข้างที่จะลื่นครับลื่นลื่นลื่นติดมือ
Enemy double kill.
ถอยแล้วกัน เขามีมังกร ถอยก่อนถอยก่อน มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
To victory.
โดนไหมโดนไหมโอ้โห ตามมาสิตามมาสิตามมาสิ ผมว่าป้อมผมจะแตกกันแหละ
Has been defeated.
อือก็โอเคครับผมจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเล่นเกม ROV บน Samsung Galaxy A ห้าสิบ ความร้อนเป็นไงบ้างจบเกมก็ความร้อนมีอุ่นๆมือนะครับมีร้อนนิดนึง แต่ว่าก็ถือได้สบายครับไม่ได้ใส่เคสถือจับได้สบาย แต่ว่าก็ต้องยอมรับเนาะว่า feeling ในการทัชแล้วก็ตัว frame rate แล้วก็ การแสดงผลอะไรเงี้ยก็ลื่นดีไม่มีปัญหาไม่มีกระตุกเลยครับ โหลดค่อนข้างเร็วครับฟึบ ก็โอเคครับผมคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ